สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์สบายๆนะคะ หลายท่านก็จะเตรียมวันหยุด2วันเนาะ อาจจะมีกิจกรรมปลูกต้นไม้ทำสวนเล็กๆที่บ้านนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเป็นกลุ่มที่น่ารักน่าสนใจทีเดียวค่ะ เป็นกลุ่มของ Facebook นะคะ ชื่อว่าการเดินทางของดอกไม้ Flowers' Journey ค่ะ ก็เนื่องจากว่ามีผู้ดูแลกลุ่มโพสต์นะคะ ทุกวันค่ะ เป็นเวลา100วัน วันนี้เป็นวันที่ครบ100วันของการโพสต์รูปดอกไม้นะคะ มีเหตุผลอะไร มีโครงการอะไร เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะไม่ทราบเสียงชัดเจนไหมคะ ทดสอบเสียง ทดสอบไมค์ไปครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวจะแชร์ที่หน้าจอของกลุ่มนี้นะคะ ผู้ดูแลกลุ่มค่ะ ก็โพสต์เรื่องราวของการโพสต์รูปดอกไม้เป็นเวลา100วันเลย นี่ คุณรพีพันธ์ค่ะ แชร์หน้าจอไปพร้อมกันเลยนะคะ สาเหตุของการโพสต์ดอกไม้ 100 วัน แล้วก็แฮชแท็กดอกไม้ที่หายไป วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดดอกไม้รายวัน จัดดอกไม้รายวัน 100 วันต่อเนื่อง ภายใต้โครงการดอกไม้ที่หายไป โครงการส่งเสริมสุขภาวะทางปัญญา พัฒนาจิตใจ ผ่านความงามของธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงภายใน สนับสนุนโดย สสส. หน่วยงานอะไรนะ สสส.สำนักงานสร้างเสริมสุขภาพแห่งชาตินะคะ ความดีความงาม ความดีงามประการหนึ่งของการจัดดอกไม้ในโครงการนี้คือ การดำเนินตามวิถีและขั้นตอนการจัดดอกไม้แบบโคริงกะ ที่สำคัญก็คือพืชมีชีวิตและเราจัดดอกไม้ด้วยความตระหนักถึงธรรมชาติของพืชปฏิบัติตามขั้นตอนเพื่อเข้าถึงความงามและความหมายของกระบวนการ นับตั้งแต่เริ่มต้นจนจัดเสร็จเป็นผลงาน เมื่อจัดดอกไม้อย่างคล้อยตามธรรมชาติของแต่ละดอกแต่ละกิ่ง พลังงานที่ต่างกันไปตามลักษณะพืชพันธุ์เหล่านั้น ค่อยๆซึมลึกเข้าไป ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในใจและในชีวิตคนจัดอย่างอ่อนโยน ความงามของดอกไม้ไม่ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวัน และค่อยๆทำให้จิตใจของคนจัดเบิกบาน น่าจะบอกว่า น่าจะเข้าใจว่าความงามของดอกไม้ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในกิจวัตรประจำวัน และค่อยๆทำให้จิตใจของคนจัดเบิกบาน น่าจะอย่างนั้น น่าจะพิมพ์ตกนะคะ น่าจะพิมพ์เกิน คนจัดดอกไม้จึงมักดูแลหล่อเลี้ยงพลังชีวิตและผลงานของผลงานในแจกันไปตามธรรมชาติของกระบวนการ และเพราะเป็นธรรมชาติของชีวิต ความเบิกบานและพลังแห่งความสดชื่นสวยงาม ล้วนเปลี่ยนไปจนถึงสุดท้าย ก็เป็นความงามที่โรยลา และหล่นร่วงไปตามกาล วันไหนดอกไม้บานก็มีของขวัญแสนพิเศษจากธรรมชาติเก็บไว้ในแจกันที่บ้าน แม้วันไหนที่ไม่มีดอกไม้ กิ่งใบก็ยังงดงาม ดอกไม้ไม่มีวันหายไปไหน ตราบที่ความงามและพลังแห่งชีวิต หยั่งรากลงไปในใจและในชีวิตของคนจัด ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดดอกไม้แบบต่อเนื่อง และร่วมบทสนทนาที่ลึกซึ้งเข้มข้นตามจังหวะการพบปะในกลุ่มผู้เข้าร่วมกิจกรรม ชื่นใจในเวลาที่ได้เห็นดอกไม้ผลิบานในชีวิตของผู้คน และยินดีที่ได้เห็นเพื่อนๆร่วมกระบวนการค้นพบดอกไม้ในชีวิต ทั้งที่ปรากฏในแจกันในรอยยิ้มบนใบหน้า ในความเบิกบานของบทสนทนาและความสัมพันธ์ ไปจนถึงความเปลี่ยนแปลงอื่นๆที่รอคอยจังหวะงอกงาม ขอบคุณน้องนุที่ริเริ่มและนำกิจกรรมดอกไม้ที่มีคุณค่าครั้งนี้ ขอบคุณทีมผู้จัดและกระบวนการร่วมรับเชิญที่ช่วยขับเคลื่อนกระบวนการอย่างดีงาม และขอขอบคุณเพื่อนๆดอกไม้กลุ่มใหม่ที่ตั้งใจและร่วมเดินทางมาด้วยกันอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ดอกไม้ไม่มีวันหายไปไหน ตราบที่ความงามและพลังชีวิตหยั่งรากลงไปในใจและชีวิตของพวกเรานะคะ ดอกไม้ที่คุณรพีพันธ์จัด 100/100 นะคะ วันที่ 100 ก็คือ ดอกผักปลังนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปชื่นชมความงามของการจัดดอกไม้ในวันอื่นๆกันนะคะ อาจจะไม่ครบทั้ง100วัน วันที่ 99 ค่ะ เป็นดอกชวนชมนะคะ วันที่ 98 ก็เป็นชวนชมเหมือนกันค่ะ บางดอกก็จะไม่ทราบเหมือนกันนะคะ <laughs> ว่าคือดอกอะไร วันที่ 97 ดอกกุหลาบ กับหงอนไก่หรือเปล่า วันที่ 96 ค่ะ ลิลลี่นะคะ ซาลิก แล้วก็ลิลลี่เจือสีแดง วันที่ 95 เป็นผักปลังก้านแดงค่ะ แต่ใบสวยจัง ต้นอะไรเอ่ย นี่ไม่ทราบนะคะ วันที่ 94 วันที่ 93 ค่ะ คือดอกไม้ก็เปลี่ยนแล้วแจกันก็เปลี่ยนด้วยนะคะ อันนี้คือวันที่ 92 ค่ะ นี่วันที่ 91 อันนี้รู้จักที่บ้านปลูก <laughs> วันที่ 89 ก็คือดอกแก้วนั่นเองค่ะ นี่ใบเล็บครุฑ เล็บครุฑแซมด้วยใบชะพลูค่ะ มีคลิปด้วย การจัดดอกไม้ก็ช่วยบำบัดจิตใจของคนเราได้นะคะ เอ๊ะ กลับยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ คลิกกลับไม่ได้ โอเค เอาล่ะ พอหอมปากหอมคอนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเข้าไปชื่นชมความงามของดอกไม้ ด้วยการจัดดอกไม้ แล้วก็มี Challenge นะคะ นั่นก็คือการจัดดอกไม้ 100 วัน 100 แจกันด้วย ก็เข้ามาที่กลุ่มนี้นะคะ การเดินทางของดอกไม้ Flowers' Journey ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ